สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินข้าว
วันนี้ก็มา แม่มันไม่เห็นหน้าแม่
นี่เมนูอะไรครับวันนี้ นี่ผัดสตอ
ผัดสตอ
ผัดสตอ ใส่ไก่
แล้วก็ไข่เจียว
แล้วก็ไข่เจียว
<laughs>
ไข่เจียวยั่วๆค่ะ
เหลืองเตอะเลย กล้องไม่โฟกัสอ่ะ แล้วก็
มีลาบเนื้อ
ราดเนื้อ
ลาบสุกนะคะ ข้าวสวยหนึ่งจาน แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย แล้วก็มีผัก มาค่ะ ลุยค่ะ
ลุยค่ะ ลุยค่ะ
ลุยแล้วค่ะ
ลุยแล้วค่ะครับเลยเลยแล้วค่ะ
ก่อนจะกินทำยังไงก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
ไม่เห็นหน้าแม่เลย เห็นแต่หน้ากัน กินข้าวอะไรดีเนาะ ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยเนาะ
เราแม่ลองกินข้าวสวยแล้ว
กินกับลาบ
แต่มันลูกครึ่ง ลูกครึ่งหนูก็ต้องกิน
ครึ่งอะไรวะ
ครึ่งครึ่งลาวครึ่ง
ครึ่ง ครึ่งลาวครึ่งไทยเหรอ
นะคะ
จริงเหรอ
จริง แต่พูดภาษาลาวไม่เป็นขนาดนั้น
มักหำน้อยอ่ะ
<laughs>
อืม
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 เห็นละ
อืม
เห็นแม่ครึ่งหน้า เก็ตกันเลยอะ
จะเอาน้ำพริกให้แม่เดี๋ยวในตู้เย็นอ่ะ น้ำตายใจอ่ะน้ำพริกอันนี้น้ำพริกหน่อไม้
เงา ที่แก
อืมแซ่บไปดีเนาะ
แซ่บโคตรแหละ
พูดคำนี้มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
พูดได้
ไม่ได้ไม่เพราะ
ได้พูดไม่ต้องพูด
นะหาว่าพ่อแม่ไม่สอน เข้าใจ
เลยเข้าใจโอเค
เรียกพี่น้องมากินกัน
มากินเลยทุกคน
อืม นี่คือ ผัดสตอครับ อืม
ขอลูกต่อเลย
ลูกตอใส่ไก่นะคะ
แม่ขอสตอด้วย
อืม ลูกตอใส่ไข่
มาขอสตอด้วย
อืม
ตักเองก็ได้ปะ
งั้นเนี่ย อืม
พอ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 โอ้โหตักให้เยอะเลย
จะกินคำใหญ่มากเลยเดี๋ยวติดคอ
ไม่หรอก
อืม ไม่ชอบกินข้าวเหนียวกินง่ายๆ ข้าวหุงเกือบเต็มหม้อ
อืม เผ็ด
อร่อย เจ๊ยังจะลาบเค็มไปหน่อย
แต่ก็อร่อย อือหือ ผัดสตอก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
สูตรมาจากไหนสูตรใต้เหรอ
สูตรแม่เองอะ
ไม่เห็นผัดสตอเลย
อร่อย
ไม่ค่อยเห็น
หยุดกินไม่ได้แล้วครับพี่น้อง
พี่น้อง ไข่เจียวผัดกะเพรา เข้ากันดี มาเลยฮะไข่เจียวร้อนๆครับ
แม่ใคร ใครอยู่ปะน่ะ ใครอยู่ปะ
นี่ช้อนตัก ซ่อมก็ไม่เอาเอา
โอ้เยอะเกิน
เมื่อคืนอยากกินไหมอ่ะ
อะไรนะ กินอะไร
เมื่อคืนกันอยากกินไหมอ่ะไข่เจียว
อ๋อกินมากเลย
กินข้าวเหนียวไข่เจียวอร่อยนะยอดเลยนะ อืม อืม วันนี้ขายของไม่ดีกินผัดสตอ นะ วันไหนขายของดีกินข้าวกับปลาร้าเนาะ
ใช่
โอเค ตอนเย็นเดี๋ยวไปซื้อไอ้นี่น่ะ
จ้ะ
ไส้ไส้หมูย่างเนาะ เดี๋ยวไปซื้อมา
กินเลย
ไส้หมูย่างกับอะไรนะ ลิ้นมันอะ
ถึงอย่าง ใช่ไหม เผ็ดมากเลย ลากลากหาย
อร่อยจะตายกัน ถูกต้องไหมครับ
ต้องครับ
บอกพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ช่องใหม่ๆครับ
อย่าลืมกดไลค์ให้ผมถึงหนึ่งพันไลค์ด้วยนะครับ
มากไปแล้ว
จะได้ยุจะได้ถึงเร็วๆ
มันจะได้มีเงินใช้
ผมจะได้
เลี้ยงเลี้ยงแม่
ผมจะได้เอาเงินมาเลี้ยงแม่ครับผม
วันนี้วันอะไรวันแม่ใช่ไหม
วันนี้วันนี้วันแม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะถ่ายคลิปตอบแทนแม่แล้วกัน
วันแม่ทำไง
แม่ก็เลี้ยงแม
ทำยังไงอ่ะตอนเนี้ย
่
อ้าว รักที่สุดในโลกแม่ก็รักลูก
อืม
อื ม อื
อืม
ม วันแม่ขอให้เป็นคนดีก็แล้วกัน
ครับ
อย่าเกเรรู้ไหม รักพ่อปะล่ะ พ่อก็รักแม่ก็รัก
ใช่รักทั้งคู่เลย
วันนั้นกินไก่ เค เอฟ ซี ไหมวันนี้
ฮะ
กินพิซซ่าไหมเลี้ยง
เฮ้ยจริงอ่ะ เอาดี
วันแม่เลี้ยง
นะนัดสั่งพิซซ่า เค เอฟ ซี มา
ยังไม่กินตอนนี้
<laughs>
วันนี้วันแม่เลี้ยง
ยัง
โอเค
คุณได้ชุดเต็มเลยฮะ ได้ เอาบอลชอนเอาทุกอย่าง เอาโทรศัพท์
ขอโทษ
ขอบคุณครับ อาหารคิดเล่นสไตล์ชาคิด
สไตล์ชาคิด ปีหน้าก็ปหกแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วปห้าปหก ไปโรงเรียนเมื่อวานทำไม เออวันแม่ ไหว้ครูวันแม่
มา แม่ตอนนั้นเหรอมาครัว
มีแม่ใครไปบ้าง
ไม่มี
ไม่มีใครไป อ๋อปีนี้เขาไม่ให้ผู้ปกครองไปหรอ
ใช่ เดี๋ยวหนูจะเอารูปมาให้ดูคุณครูโพสต์ในเฟซละ หน้าหนู <laughs>
น่ารอไหม
หล่อ หล่อมากที่สุดในโลกเลย นี่ขีดบนหัวหนูหายยัง
อืม เยอะเลยอะ
กี่จุด
คิดยังไงเอาไปเสียบหูตัวเองหัวตัวเอง
ไม่รู้มันอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมา ขี้กากเลย
กินผัดสตอวันนี้ลืมผัวใช่ไหม
ผัดสตอลืมผัว
กินให้ลืมผัวไปเลยผัดสตอ
ดึงไปปุ๊บอือหือผัวอยู่ไหนเลย
มันเหม็นไง มันเหม็นไง
เหมือนจนลืมหน้าลืมตา อืม อืม ลาบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แรงไปปะ อื
คนนี้
ม
ลาบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กินข้าวเหนียวไข่เจียวลาบ
จิ้มข้าวเหนียวตั้มข้าวเหนียว
ตำเบะตำเบะ
สวบ สวบเข้าไปเยอะ มาวันนี้กินเปล่า เค เอฟ ซี อ่ะแม่เลี้ยง
เดี๋ยวกูจะออกไปข้างนอก
ไปก็สั่งกันด้วย
ลาไปก่อนคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แชร์ติดตาม
ตาม
กระดิ่ง นี่นะครับ
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเค
ครับผม
วันแม่บอกรักใครครับ
รักแม่ครับผม
ที่สุด
ที่สุดในโลก
หอมก่อน ลาก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีครับ